สวัสดีครับ วันนี้จะมาเคลียร์ซับหมึก Canon G สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ซับหมึกเต็มนะครับ อาการคือจะมีไฟกระพริบสลับ สลับกับ power นะครับ แปด ครั้งนะครับ อันนี้เราปิดไปแล้วนะครับ เรามา วิธีการเคลียร์นะครับ ให้เรากดปุ่ม ตัว power นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วกด stop ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อยนะครับ รอจนกว่าไฟสีเขียวจะหายกระพริบนะครับ นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม stop ห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ เครื่องจะทำการปริ้น ศูนย์ศูนย์ ออกมานะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ เช็คนะครับ ให้กด ปุ่ม stop สามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วกด power หนึ่งครั้ง นะครับ มันก็จะ บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เราปริ้นมาทั้งหมดกี่แผ่นแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ อันนี้เราก็ทำการปิดปุ่ม power ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้รายละเอียดก็ไม่มีแล้วมากครับ ก็จะบอกว่าปริ้นมาทั้งหมด กี่พันแผ่นนะครับ เนี่ยอันนี้ อ่า รวมก็ห้าพัน สองร้อยเก้าสิบแผ่นนะครับ อันนี้ที่ ตัวที่เราเคลียร์คือต้องเป็นศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะครับ ถึงจะเคลียร์ ถ้าไม่ใช่เลขนี้ไม่จะไม่ใช่นะครับ รุ่นนี้ อ่า เรามาดูพอเปิดเครื่องใหม่นะครับ พอเปิดเครื่องมาแล้วไฟจะต้องไม่กระพริบนะครับ ถึงจะใช้งานได้ ต้องมีกระดาษอยู่ตั้งหนึ่งแผ่นนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ไว้มันจะ มันจะดึงกระดาษให้เรานะครับ นี่ถ้าไม่ได้ดึงปุ๊บเราก็ต้องกดโอเคนะครับ ไม่ได้ใส่กระดาษไว้ เราอย่าลืมเปลี่ยนแผ่นซับหมึกนะครับ ตัวนี้ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ ข้างหลังมันจะหกมาเลอะเทอะ ไม่ใช่เคลียร์อย่างเดียวนะครับ ต้องเปลี่ยนด้วย ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ